พระคาถาจินดามณีเก้าจบหลวงพ่อกลวยชุตินทโรวัดโคศิตาลามจังหวัดชัยนาทสวดเรียกทรัพย์พร้อมกันดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะ มะถังปากาเซโตสัทธาอะหะอิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหโกดสัตตังเทวานังมนุสสะเทวานังอมะนุสสะเทวานังสะมณีจิตตัง บุตตีจิตตังอาคัตเฉยหิปะลิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทศะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนา มหาจินดาเอหิพุทธังปิบินสียังเทวมนุษสานางังปิโยนาคะสุปันนานาังปิยินสียังนามามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโคโสภควาอินทสเสนหะ รมเสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมิณชาลีติพระอระหังสัพพะราพังประสิทธิเมตมังถังปกาเซโต สัทธะาหะาอิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหโกดสัตตังเทวานางังมนุสสะเทวานางังอะมะนุสสะเทวานางังสามณีจิตตังบุตตีจิตตัง อาคัตเฉยหิปะลิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทสะนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดา เอหิพุทธังปิบินสียังเท е วมนุษสานาะงปิโยนาคะสุปันนานาังปิยินสียังนามามิหังพุทโธโสภควาธรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหา อิทธีสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมิณชาลีติพระอาระหังสัพพะราพังประสิทธิเมตมังถังปกาเซโตสัทธาอะหะ อิมาอะวิตะอุอะมิมาสะนะโมจินดามณีสหโกศสัตตังเทวานังมนุสสะเทวานังอะมะนุสสะเทวานังสัมณีจิตตังบุตตีจิตตังอาคัตเฉยหิ ปาลิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทสสะนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธัง ปิยินสียังเทวมนุษย์สานะังปิโยโนาคะสุปันนานังปิยินสียังนามามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโคโสภควาอินทสเนหาพรหม,มสเนหา อิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักังปิยังมะมะพุทธาสังมิณชาลีติพระอระหังสัพพะราพังประสิทธิเมตมังถังปกาเสนโตสัทธา,าหะ อิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหโกศสัตตังเทวานังมนุสสะเทวานังอะมะนุสสะเทวานังสัมณีจิตตังบุตตีจิตตังอาคัตเฉยหิ ปาลิเทวันติปิยัมมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทสสักมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธัง ปิยินสียังเท<ป>วะมนุษสานาังปิโยโนาคะสุปันนานังปิยินสียังนมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควา,โคโวาอินทสเนหาพรหม,มสเนหา อิทีสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมิณชาลีติพระอาระหังสัพพะราพังประสิทธิเมตมังถังปากาเสนโตสัทธาอะหะ อิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหโกศสัตตังเทวานังมนุสสะเทวานังอะมะนุสสะเทวานังสัมมณีจิตตังบุตตีจิตตังอาคัตเฉยหิ ปลิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทัสสศกมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธัง ปิอินสียังเทวมนุษสานะังปิโยนาคะสุปันนานาังปิอินสียังนาม,ามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโคโสภควาอินทสเสนหาพรหม,มสเสนหา อิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมิณชาลีติพระอระหังสัพพะราพังประสิทธิเมตมังถังปากาเสนโตสัทธาอะหะ อิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหโกศสัตตังเทวานาังมนุสสะเทวานาังอะมะนุสสะเทวานาังสัมณีจิตตังบุตตีจิตตังอาคัตเฉยหิ ปะลิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทศะณาม,ามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธัง ปิอินสียังเทวมนุษสานางังปิโยนาคะสุปันนานางังปิยินสียังนามามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโคโสภควาอินทสเสนหาพรหม,มสเสนหา อิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมินชาลีติพระอาระหังสัพพะลาพังประสิทธิเมตมังถังปากาเสนโตสัทธา,าหะา อิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหโกศสัตตังเทวานาังมนุสสะเทวานังอะมะนุสสะเทวานาังสัมณีจิตตังบุตตีจิตตังอาคัจเฉยหิ ปะลิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทศนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธัง ปิยินสียังเท е วมนุษย์สานังปิโยนาคะสุปันนานาังปิยินสียังนามามิหังพุทโธโสภควาธรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหม,มสเนหา อิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักถังปิยังมะมะพุทธสังมิณชาลีติพระอระหังสัพพะราพังประสิทธิเมตมังถังปากาเสนโตสัทธา,าหหะ อิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหโอดสัตตังเทวานาังมนุสสะเทวานาังอะมะนุสสะเทวานาังสัมณีจิตตังบุตตีจิตตังอาคัตเฉยหิ ปะลิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทสะนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธงัง ปิบินสียังเท е วมนุษสานางังปิโยนาคะสุปันนานังปิบินสียังนามามิหังพุทโธโ,โสภควาธรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทเสนหาพรหมเสนหา อิทิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมิณชาลีติพระอระหังสัพพะราพังประสิทธิเมตมังถังปากาเสนโตสัทธา,าหะา อิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหโกศสัตตังเทวานาังมนุสสะเทวานาังอะมะนุสสะเทวานาังสัมมณีจิตตังบุตตีจิตตังอาคัตเฉยหิ ปะลิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทสกนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธัง ปิอินสียังเท е วมนุษสานะังปิโยโนาคะสุปันนานังปียินสียังนามามิหังพุทโธโสภควาธรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหม,มสเนหา อิทีสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมิณชาลีติพระอระหังสัพพะราพังประสิทธิเม